สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณนกมาครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
ครับ อยากจะรู้ว่าก่อนจะมานี่มันเจ็บตัดไหนครับ
ค่ะ เป็นช่วง คอบ่าไหล่
อ่า
ตรงแขน
อ่า
เข้าสะบักค่ะ
เป็นเรื้อรังก็ครับ
เรื้อรังค่ะหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมากี่ปีครับ
อย่างน้อย3 ปี
<laughs> จากน้อย3 ปีเนาะแล้วมันปวดจะได้ของครับ
ค่ะ ปวดปวดเส้นปวดกล้ามเนื้อ
อ่า อ่า
แขน ล่างยกแขนมาสุด
อ๋อยกแขนมาสุดครับ
ค่ะ
แล้วก็มันปวดระดับไหนครับ
โอ้ไม่
ปวดมากเลยกะกระทบกับการทำงานก็
ใช่ อาจจะเป็นเพราะการทำงานที่ซ้ำๆท่าเดิม
อ่า
ค่ะแล้ว
ครับ
มันบ่ได้คลายกล้ามเนื้อหรืออย่างนี้นะคะ
อ่ เวลามันปวดมาเราก็ยาการบ่ค่อยได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมายืดมาอย่างนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเราไปรักษาที่ไหนมาแล้วพ้องครับ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ทำกายภาพบำบัด
อ๋อครับ
ค่ะ
อ่ามันเบาขึ้นก็
มันก็ได้เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวค่ะมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อชั่วครั้งชั่วคราวเนาะ ครับคือมันได้เวลาสั้นๆแหละ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมาญาที่นี่นี่ครั้งแรกนี่เดือนที่แล้วเนาะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงจะได้พ้องครับ
สามารถนอนหลับได้ จากที่นอนบ่ได้เพราะว่าปวดปวดเส้นปวด
<laughs>
นอนท่าไหนก็บ่ได้เพราะมันปวดตึง
ก๋วยเตี๋ยวต้องเหมือนถ้าปวดหนักๆต้องลุกมานั่งนอนเลยกะ
ใช่ค่ะ
โอ้นอนท่านั่งเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นเจอี้มาตลอดเลยล่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ตอนนี้นอนได้แล้วล่ะ
ได้แล้วค่ะ <laughs> รับได้แล้วค่ะ
<laughs> นอนได้โอ้ ดีขนาดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาการปวดตอนกลางวันนี่ลดลงก็
ลดลงค่ะเป็นนานๆถึงจะเป็นครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อโอเคโอ้ดีขึ้นนักแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้ น่าจะ60-70%แล้วค่ะ
หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะโหดีเลยครับ
ค่ะ
ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีแล้วครับอ่ะอันก็เดี๋ยว เราก็กลับไปบริหารกดขายต่อเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ป้ากันถึงสองข้างนะครับ
ได้ค่ะ
พอใจการรักษาก็ครับ
พอใจมาก
<laughs> อันสู้ต่อเนาะ
<laughs> ค่ะ
อ่าครับสวัสดีครับ
ค่ะ